ให้เรามาใช้ความเชื่อร่วมกัน เวลานี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำการในเรา เมื่อความเชื่อเรามีมากขึ้นฤทธานุภาพของพระองค์ก็เต็มขนาดในเราเอเมน นมัสการพระเจ้าด้วยสุดใจ องค์พระวิญญาณ เปี่ยมด้วยฤทธา ทรงครอบครองและอยู่ท่ามกลางเราเอเมน องค์จอมโยธา สิงห์แห่งยูดา เราประกาศใช้ในนามพระองค์ ในพระนามพระเยซูเราขอสั่งทำลายอำนาจของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซูเรายึดคืน ทุกทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งนามเยซู มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซู องค์พระวิญญาณ องค์พระวิญญาณ เปี่ยมด้วยฤทธา ทรงครอบครองและอยู่ท่ามกลางเรา องค์จอมโยธา สิงห์แห่งยูดา เราประกาศใช้ในนามพระองค์ ในพระนามพระเยซูเราขอสั่งทำลายอำนาจของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซูเรายึดคืน ทุกทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งนามเยซู มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซู ประกาศออกไป ในพระนามพระเยซูเราขอสั่งทำลายอำนาจของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซูเรายึดคืน ทุกทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริ ญ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งนามเยซู มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซู ในพระนามพระเยซู เราขอสั่ง
พระเจ้าขอฤทธานุภาพของพระองค์ วันนี้เราขอใช้สิทธิ์ของการเป็นบุตรของพระองค์พระเจ้า โอ้เราสั่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ความเจ็บป่วยนั้นออกไป ความยากจนออกไป
พระเยซู เรายึดคืน ทุกทุกสิ่งของพวกเรา เราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งนามเยซู มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซู ในพระนามพระเยซู เราขอสั่งทำลายอำนาจของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซู เรายึดคืน ทุกทุกสิ่งของพวกเรา เราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญ โดยฤทธิ์อำนาจแห่งนามเยซู มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซู
ให้เราประกาศชัยชนะร่วมกัน
เราประกาศชัยในนามเยซู
สิ่งสำเร็จได้ในพระนามพระเยซู
เราประกาศชัยในนามเยซู ในพระนามพระเยซู
เอเมน ขอบคุณพระเจ้า